พี่เป็นเหมือนเจ้าสัวจาง พี่เป็น
ฉันรู้แล้ว
ไม่รู้อะไรอย่าง
ตอนเด็กๆ ฉันแอบเห็น ในแม่ตีพี่ ห้ามพี่ไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้น ฉันไม่เข้าใจ ตอนเด็กฉันไม่เข้าใจ ว่านายแม่ห้ามพี่ทำไม จนตอนนี้ฉันโตแล้ว ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
นายไม่เข้าใจอะไร
พี่เทียน ฉันไม่เข้าใจ ว่าการที่พี่รักผู้ชาย มันจะเปลี่ยนพี่ตรงไหน สำหรับฉัน เทียน ไม่ว่าพี่จะรักผู้หญิง หรือว่ารักผู้ชาย พี่ก็เป็นพี่ของฉันอยู่ดีนะ ไม่เป็นไรนะ
ขอบใจนายมากนะหยาง พี่ดีใจมากๆเลย ที่วันนี้มีคนเข้าใจพี่ ยอมรับพี่ได้แบบที่พี่เป็นแล้ว
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ฉันรักเจนะ โอ้ย พี่เทียนฉันพูดจริงๆนะเนี่ย ฉันรักพี่จริงๆนะ
พี่ก็รักนายหยาง
ถ้ารักฉันก็หันยิ้มกับฉันสิ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มก่อน
ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว